มาวาดแล้วก็
มันเยอะเกิน
เฮ้ยยังไม่เชื่อเดี๋ยวมันก็เต็ม
ไม่ได้ทำไปพี่ติมยังระบายหลายเล่มเลย
แต่มันไม่เมื่อยอ่ะ
ไม่เมื่อย
ไม่เมื่อยหรอกพี่ติม
หนูก็นอนยืดไปดิ
นอนยาวยืดดิ
อย่าออกนอกเส้นนะ
เห็นผู้หญิงยังเล่นว่ามันยังไม่เข็ดเนี่ยแม่มันตามกินข้าวแล้ว
เออ แม่มาตามกินข้าวแล้ว
นะ เป็นไง
ฮะ
แม่ยังมาตามกินข้าวแล้ว
เฮ้ยยังแม่ยังไม่ตามกินข้าวมาคลอง
<laughs>
จริงๆเขาเรียกหลายทีแล้ว
เออเขายังไม่เรียกให้แค่ก่อน
ฮะ ผู้หญิงอะไรบ้า ผู้หญิงผู้ชาย เห็นผู้หญิงมันห่วงกันนะ
อืม
จริงๆเขาไปเหี่ย
เหมือนกันได้ชุดเขาเป็นชุดกระโปรง
ใส่ไปลูกไม่เป็นไรแต่อย่า
อย่าออกนอกเส้นนะ
ให้ออกนอกเส้นแค่นั้นแหละ
โอ้นิดนึงอ่ะ
อืม
อันนี้เรียกนับเลข
ยังไม่เปิดดูเลยระบายก่อนเลย
นับเลขอ่ะ
เออเดี๋ยวค่อยดู
เรานับเลขอ่ะ
ใช่
ผลไม้มีกี่เลย
โอ้ลงมา
อืม
ผลไม้มีกี่ ลูกใช่ไหม
ใช่
บอกว่าผลไม้มีกี่ลูกก็กรอกเสร็จแล้วก็ระบายเหี่ยว
ใช่ค่ะ
เฮ้ยทำรายงานนะ
เออ
ให้จำทำรายงาน
เอาให้ทากลับมาทำรายงาน <laughs> รู้จักรายงาน
แต่ก็ทำเหมือนกันนี่แหละ
เออทำแล้วทำแล้วทำแล้ว
เอานอนยืดขาไปแล้วนอนยืดขาไปจะได้ระบาย
ตามใครดูผลงานอยู่เนี่ย เดี๋ยวพี่ติมมา
เอานอนยืดขาไประบายเลย
เจ๊ผมทำเสร็จแล้ว
ไหนอ่ะ ตอนต่อไปสีเนื้อ
ขี่เนื้อขี่ไข่
ระบายแขนกับหน้าแล้วก็ขาไง
ใช่ ผมเป็นผี ผมไม่ต้องระบาย
เนี่ย
เพราะผมผู้หญิงมันขั้นไหนมันเละเลย
อืม
เพราะมันใหญ่ๆ
ผมก็ระบายได้สีดำกับสีน้ำตาล เราไม่มีสีดำเราก็ระบายสีน้ำตาล
เอาไปขี่ไข่ไปโดนหัวมา เนี่ย
เออไม่เป็นไรนิดเดียวเอาระบายนี่มือ
เดี๋ยวเมื่อกี้แบบระบายขี่ไข่โดนหูได้ไหม
ได้
หมีผู้หญิง สวยจัง เสร็จแล้ว
ย่างเลย
นะฮะ
เอาระบายดีๆอย่าให้ออกนี่ออกนอกเส้นแล้วนิดนึงนี่ระบายแขนนี่ก่อน
เรื่องอะไร
ระบายขาเร็ว